สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง one one ดอท เอเชีย มาติดตามการพัฒนาหัวรถจักรไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่ของไทยกันบ้าง ล่าสุดบริษัท EA ได้ส่งหัวรถจักรไฟฟ้าพลังงานแบตเตอรี่ ทดลองวิ่งจริงสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ โดยผลการทดสอบเป็นไปอย่างฉลุย เผยวิ่งได้ระยะกว่า สามร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาชาร์จเพียง หนึ่ง ชั่วโมง และประหยัดต้นทุนพลังงานได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลั่นเป็นโอกาสสำคัญในการพลิกโฉมประวัติศาสตร์ การคมนาคมทางรางของไทย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวจากบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ EA ว่า บริษัทได้ร่วมกับ ซี อาร์ อาร์ ซี ต้าเหลียน ผู้ผลิตรถไฟฟ้ารายใหญ่จากประเทศจีน ได้รับโอกาสจากกระทรวงคมนาคม โดยการรถไฟแห่งประเทศไทย และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผลักดันนโยบาย อี วี on Train พร้อมร่วมมือกับภาควิชาการ เริ่มทดสอบระบบสับเปลี่ยนขบวน ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ โดยหัวรถจักรไฟฟ้า อี วี หรือ My Locomotive แบตเตอรี่ขนาด สี่จุดหนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู เอช สามารถวิ่งได้ระยะกว่า สามร้อย กิโลเมตร ประสานเทคโนโลยีการอัดประจุ Ultra Fast Charge ของ EA Anywhere ใช้เวลาชาร์จเพียง หนึ่ง ชั่วโมง และประหยัดต้นทุนพลังงานได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับหัวรถจักรดีเซล โดยนายอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนกล่าวว่า นับเป็นโอกาสสำคัญในการพลิกโฉมประวัติศาสตร์ การคมนาคมทางรางที่จะขับเคลื่อนประเทศ ให้เข้าสู่สังคมปลอดคาร์บอนได้เร็วยิ่งขึ้น โดย EA ได้นำนวัตกรรมหัวรถจักรไฟฟ้า My Locomotive สู่เมืองไทยภายใต้ความร่วมมือกับพันธมิตร เพื่อสร้างประโยชน์ในทุกมิติ และพร้อมสนับสนุนนโยบายรัฐเพื่อความมั่นคงทางด้านพลังงาน และการคมนาคมของประเทศชาติ สำหรับ My Locomotive หัวรถจักรไฟฟ้าพร้อมตู้แบตเตอรี่แยก เพื่อเพิ่มระยะทางการวิ่ง รวมแบตเตอรี่ขนาด สี่จุดหนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู เอช สามารถชาร์จเต็มภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ออกแบบตามมาตรฐานการรถไฟไทย เพื่อการใช้งานหลากหลาย ทางการสับเปลี่ยนขบวน เข้าชานชาลา สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เพื่อลดมลพิษในอาคารผู้โดยสาร และสามารถลากขบวนสินค้าจาก ไอ ซี ดี ลาดกระบังถึงแหลมฉบัง และขบวนโดยสารในเขตเมืองและระหว่างจังหวัด ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อม Regenerative Braking ที่สามารถชาร์จไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่จากเบรก โดยจากการทดสอบประเมินว่าสามารถวิ่งได้ระยะกว่า สามร้อย กิโลเมตร ตามแต่การใช้งาน ซึ่งจะประหยัดต้นทุนพลังงานได้ถึงร้อยละ สี่สิบ เมื่อเทียบกับการใช้น้ำมันดีเซล ทั้งนี้หัวรถจักรไฟฟ้า My Locomotive สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ลงทุนต่ำกว่าระบบไฟฟ้าเหนือหัวกว่าครึ่ง และสามารถขยายได้ทั้งประเทศ บริษัทพลังงานบริสุทธิ์เล็งเห็นว่าเทรนด์โลกกำลังเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานฟอสซิลไปสู่พลังงานไฟฟ้า นับเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของประเทศไทยที่จะส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ยกระดับผลิตภัณฑ์โดยฝีมือของคนไทยที่ทัดเทียมกับนานาชาติและอย่างก้าวกระโดด บริษัทพลังงานบริสุทธิ์มุ่งมั่นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Green Product โดยยกระดับการขนส่งด้วยยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ทั้งรถโดยสารไฟฟ้า รถกระบะไฟฟ้า เรือโดยสารไฟฟ้า และหัวรถจักรไฟฟ้า เพื่อตอบโจทย์การคมนาคมด้านรถเรือราง และจะกลายเป็นนวัตกรรมสำคัญที่จะช่วยสร้างอุตสาหกรรมให้กับประเทศไทยบนพื้นฐานความยั่งยืน ให้เดินหน้าพร้อมสร้างความสมดุลในการพัฒนาสังคมและรักษาสิ่งแวดล้อม ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของภาคธุรกิจ ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคต หรือ New S-Curves เพื่อพัฒนาประเทศสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ตามนโยบายภาครัฐที่มุ่งส่งเสริมโมเดล เศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน รับระบบรางของไทยมีความรุดหน้าอย่างมาก และกำลังผลักดันไทยสู่การเป็นศูนย์กลาง การขนส่งของภูมิภาคนี้ และหากสามารถผลิตยานยนต์ไฟฟ้า ระบบรางเองได้ นอกจากจะเป็นการพึ่งตนเองแล้ว ก็จะสามารถส่งออกไปขายต่างประเทศ สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศได้อย่างมหาศาล จะยกระดับขนาดเศรษฐกิจไทยให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ